สวัสดีจ้า พบกับปุยอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ปุย channel นะคะ คลิปนี้นะจ๊ะจะเป็น เอ่อ สูตรสิบหน่วยบนแบบตรงๆเนาะค่ะ หลังจากที่งวดวันที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะ มันไปเข้าที่หลัก อ่า นี่ค่ะ หลักร้อยกับหลักสิบนะจ๊ะ แต่ว่างวดต่อมามันก็มาเข้ากลับคืนมาเข้าคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะ เข้าตัวนี้เนาะค่ะ คลิปที่ปุยเฮ็ดให้งวดที่แล้วนี่ปุยก็เน้นว่าปุยชอบหกหนึ่งเนาะ แต่มันก็มาเจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันงวดนี้เนาะจ้ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ หลังจากที่หลุดไป นี่สถิติก่อนหน้าที่ผ่านมานะคะ สถิตินะคะ มันก็เข้ามาตลอดนะคะ ห้าศูนย์ก็เข้าห้าศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ เจ็ดห้าก็เข้าเจ็ดห้าตรงๆ นี่แหละ มีงวดที่ว่าเก้าสามห้านี่แหละค่ะ มันมาเป็นสามเก้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้กันเลยว่าสิยังสิกลับมาเข้าคือเก่าบ่ เออ เดี๋ยวไปย้อนให้เบิ่งอีกจ้ะ เพื่อสำหรับผู้ใดที่ยังบ่เคยตามสูตรนี้เนาะจ้ะ ตอนงวดออกห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ออกหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองห้าก็ออกห้าสองเนาะค่ะ สองหกหนึ่งก็ได้หกหนึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเดินมาหลายงวดแล้ว แล้วมันมาหลุดงวดหนึ่งที่ปุยบอกเนาะค่ะเนี่ย มันมาหลุดงวดนี้ละจ้ะ หลุดก็ถือว่าบ่หลุดไป บ่หลุดไปเบิดเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็ยังเข้าที่เก้ากับสามคือเก่าเนี่ยค่ะ ไปเข้าหลักร้อยกับหลักนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีคิดกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีคิดกันเลยค่ะ งวดวันที่ต่ำโพดบ่น้อจ้ะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสี่นะคะ สูตรของเราก็มีอยู่ว่า เอาหลักสิบก่อนเนาะ หลักสิบก็คือ สิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามเนาะ สิบครั้งที่สาม อันนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เน่าแน่เนาะค่ะ ใส่คักใส่แน่พุ่น บ่ทันได้เฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ สิบครั้งที่สาม ก็นี่เนาะ เจ็ด บวกหน่วยครั้งที่สาม หน่วยครั้งที่สาม เก้า เจ็ดบวกเก้าก็ได้หกเนาะค่ะ บวกไปหนึ่งก็เป็นเจ็ด ได้หกกับเจ็ดอีกแล้วค่ะ หามาเบิ่งกันเนาะว่าสิมาบ่หลักสิบ หลักสิบ สิบอกว่าหลักสิบนี่หกนี่ไปตรงกับสูตร อีกสูตรหนึ่งที่ปุ๋ยเฮ็ดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยสิกำลังสิลงคลิปมื้อนี้คือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้นี่ปุ๋ยเพิ่งเฮ็ด ปุ๋ยเพิ่งเฮ็ดนี่บ่ได้เฮ็ดล่วงหน้าไว้ก่อน หากะรู้ว่ามันมาตรงที่เลขหกเนาะจ้ะ ต่อไปสูตรหลักหน่วยบัดนี้ สิบครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สี่ สิบครั้งที่สามมาจากไส นี่เนาะ เจ็ดบวกสิบครั้งที่สี่ สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่จ้ะ หน่วยครั้งที่สี่บวกเจ็ดคงที่เนาะ ต้องขีดไว้ก่อนค่ะ ว่าซั่นมันสิ มันสิเบิ่งงงๆเนาะค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ได้เจ็ด เอ้า คือได้เจ็ดอีกเนาะบัดนี้ หืมเจ็ด แล้วก็เก้าจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาจัดชุดกันเลยเนาะ สำหรับงวดวันที่สิบหกนี่สิมาให้เราอีกบ่ สูตรมันสิกลับมาเดินต่อคือจั่งเก่าอีกบ่ แต่ว่าไปคิดว่าปกตินี่ คันสูตรมันหลุดไปงวดหนึ่งแล้วมันสิกลับมาเดินต่ออีก สาม สี่ ห้างวดก็เลยว่าไปค่ะ แล้วมันก็สิกลับมาหลุดอีก บางเทื่อมันก็หลุดไปสองสามงวดพู้นค่ะ มันค่อยกลับเข้ามา บางเทื่อมันก็หลุดงวดเดียวจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ บ่มีไผรู้เนาะว่ามันสิออกตัวใด ว่ามันสิเข้า ว่ามันสิหลุดเนาะค่ะ สูตรก็คือสูตรค่ะ ก็คือการคาดเดาคาดคะเนจ้ะ เดี๋ยวจับสูตรเลยเนาะค่ะ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อย่าว่าเจ็ดมาอีกเถอะเนาะค่ะงวดนี้ ถามว่าชุดนี้นี่ปุยมักตัวใดเนาะ ตัวที่ปุยมักงวดนี้เนาะเพิ่นเบิ่งเด้อสิซุยอีกบ่ ก็คือ หกเก้า หกเก้านะคะที่ปุยมัก อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นเนาะค่ะ เป็นสูตรแรกที่เฮ็ดลงสำหรับงวดนี้เนาะจ้ะ ส่วนสูตรอื่นๆนั่นก็ยังสิมีต่อๆกันไปเรื่อยๆ เราก็ต้องมาเบิ่งกันว่าสิมีสูตรใดไปชนสูตรใดแน่เนาะ แต่อันนี้ก็คือคร่าวๆ คร่าวๆมาก็ชนกันที่หลักหกแล้วหลักสิบสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ คันสูตรเราบ่หลุดอีกเนาะ สูตรงวดนั้นก็เดินดีมาสี่ห้างวดจ้า มาฮอดงวดเมื่อกี้นี่ผัดหลุดเป็นงวดแรกเนาะค่ะ บ่รู้ว่างวดนี้มันสิกลับมาเข้าอีกบ่สำหรับสูตรที่ปุยเว้าถึงอะเนาะ สูตรหลักหน่วยหลักสิบบนชนกันหลายๆสูตรนะคะ มันหลุดเนาะค่ะงวดบางอย่างนี้ ได้ไปเฮ็ดได้หกเจ็ดเนาะมันออกหนึ่งเจ็ด ส่วนล่างไปเฮ็ดได้หนึ่งหกเนาะค่ะ ปกติจริงๆแล้วนี่คันเอา มันก็สิมีเลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดเนาะ คันเราเอามาจับหมุนกันไปหมุนกันมาทั้งบนทั้งล่างนี่ก็ถูกเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเด่นมันมีแค่สามตัวนึงค่ะของปุ๋ยงวดที่แล้วนี่จ้ะ รู้สึกเสียดายอยู่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้กันมาลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ ก็ได้หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า มักตัวใดกะลองเอาไปเบิ่งเบิ่งกับสูตรอื่นๆหลายๆสูตรเด้อจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดสูตรนี้แล้วไปก็สิเฮ็ดสูตรใหม่ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้า อย่าไปพ้อกันกับสูตรใหม่ สำหรับสูตรนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า